ไหนเปเป้มองกล้องหน่อยชิ มองกล้องหน่อยชิ มองกล้องหน่อย เอ๊ะ วันนี้มารับรางวัลครับอ่าก็ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ลูกค้าทุกคนที่ไว้วางใจ Pognae นะครับ ให้ได้รางวัลก็ปีนี้ ห้า ปีซ้อนละนะครับ ก็ขนกันมาทั้งครอบครัวเลยครับ ก็อกหักนิดหน่อยแต่ก็ในที่สุดก็มาถึงครับ <laughs> เดี๋ยวแม่อ้อยเข้าห้องน้ำนะครับ ส่วนพี่ปันปันก็กำลังอยู่ในโซนของแบบเหมือน exhibition นิดนึงของ ซี พี โอเค
อันนี้กี่ขวบ
หนึ่งขวบสามเดือนครับ
หางยาว
อ่า เอาให้สูงเกินป้าโอเคแล้ว
ยังคะ
ใจ โอ้โห
อ่ะ ไปขับมาละไปละไปละ นี่นะคะก็เป็นเกียรติมากๆเลยเนาะมารับรางวัล Mommy Choice นะคะของเป้อุ้มเด็ก Pognae นะคะก็ได้รับรางวัล Mommy Choice ก็คือเป็นรางวัลที่แม่ๆทั่วประเทศเนี่ยโหวตแล้วนะคะว่าเป็นเป้อุ้มในดวงใจนะคะเป็นเป้อุ้มแห่งปีปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าติดต่อกันแล้วนะคะนี่เลยตัวนี้เลย Pognae นะคะตัวนี้ที่เอามาโชว์อยู่นี้ก็จะเป็นรุ่นของ Max นะคะประมาณนี้เลย ขอบคุณนะคะคนสวยขอบคุณนะคะติดตามผลงานอยู่นะคะหนู
โอเคครับขยับซ้ายนิดนึงครับ พร้อมครับดีครับ อ่ามือถือหน่อยนะครับ
ตึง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  เบบี้ โอเค โอเคแปะปันยืนใกล้ๆเลย ดูกล้องปะสามสองหนึ่งเดี๋ยวรอเขาไปรับรางวัลครับ สังเกต <laughs> แตกแล้ว
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเบเบ้ไว้ตรง
อ้าว
เราเลย
โอเค
เป้ไว้ตรงเราเลย เราเลย
เมีย happy ป้าก็ happy
เอาน้ำอะไรจ้าหนูไปเอาน้ำ
โอเค เอาน้ำไอ้ขวดแดงขวดขาวๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าฮอกันดีกว่าครับผม เดี๋ยวไปรอรับรางวัลอู้ขอบคุณมากครับอ่าเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ เผื่อไปสองตัวหลัง งวดนี้งวดนี้ งวดนี้ดวยนะครับ
เฮ้ย
ออกเสียงออกเสียงไม่ได้
ปีนี้ ปีนี้เลขเลขเบิ้ลนี่ออกบ่อยนะเอ
อ่า
อก่อนหน้านี้งวดที่แล้วออกหกหกอุ้ยตายแล้วเราก็บอกก่อนนะว่าเราเป็นคอ
อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเลขเขาเคลื่อน
เดี๋ยวเลขเขาเคลื่อนให้ดูเอาเอง
โอเค ต้องดูเอาเอง เดี๋ยวเข้างานแล้วเขาปิดประตูแล้วนะ
ปิดประตูแล้ว
เขาปิดประตูแล้วนะ
ไปไปไป
ไปเร็ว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 บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันข้างบนนะ
นะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอลัมน์หมายเข้ามานะครับ ตั้งแต่โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนประถม มัธยม รวมไปถึงโรงเรียน มีความเป็นความภูมิใจเล็กๆของทีมบรรณาธิการนะครับ เรา
ถัดไปค่ะเป็นรางวัล Baby Best Carrier นะคะ เป้อุ้มเด็กเป็นของแบรนด์ Pognae ค่ะ อุ้มแล้วหลับสบายการันตีจากการขึ้นรับรางวัล ใส่เป้ Pognae ปั๊บหลับปุ๊บเลยนะคะ นี่ค่ะทำไมถึงได้รางวัล Mommy Choice นะเป็นคอนเซปต์แบบว่า สุดยอดเลยค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นจนหลับเลยนะครับเพราะว่า Pognae นี่สุดยอด ป๊าป๊าเอาอยู่นะ ก็อุ้มสบายจนหลับเลยนะครับ เปเป้ก็ เป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ป๊าทำ Product นี้มานะครับก็เราได้ห้ารางวัลปีห้าปีซ้อนละ ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกคนจริงๆนะครับที่ไว้ใจให้ Pognae ดูแล แล้วก็นี่เลยครับนี่เจนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะเสิร์ชให้แล้วมีวิดีโอ
ก็ดีใจนะได้รางวัล Amarin Baby and Kids Award นะคะ เป็นปีเอ่อของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ต้องขอบคุณทางอมรินทร์แล้วก็ผู้ที่โหวตให้กับ Pognae ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เพจแม่จ๋าแม่จ๋าพามาตาไปเที่ยวหน่อยนะคะ
มาตาไปไหนแล้ว
มาตาวิ่งไปไปเที่ยวอยู่ บ๊ายบาย ไปแล้วไปแล้ว
น้องมาได้ไงเนี่ย
คนมาตาเนี่ยใช้ Pognae ตั้งแต่มาตาใช้ Pognae ตั้งแต่เกิดเลยค่ะ ก็คือไปซื้อที่งาน งานไหนสักงาน
อะไรนะครับ
ไปซื้อไปซื้อที่งานค่ะ แล้วก็ Pognae ใช่
ครับ
มินตันใช้ตั้งแต่เอ้ยมาตาใช้ตั้งแต่เกิดเลย
ครับได้
ผู้ช่วยป๊าป๊าหิว
ครับขอโทษค่ะ
โอ้โหวันวันนี้นี่โอ้โหมาช่วยงานป๊าป๊านะครับป๊าป๊าภูมิใจมากนะถ่ายรูปไปเยอะมากเลยนะครับก็ในงานแบบนี้ก็ต้องฝึกเขาแหละว่าให้มานะครับเพราะว่ามันก็เป็นโอกาสที่จะทำให้เขาได้รู้จักวิชาชีวิตจริงๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยการเลี้ยงลูกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะแต่ว่าเราก็ลองผิดลองถูกกันแล้วก็เดี๋ยวก็เป็นไดอารี่ที่เราจะเล่ากันไปเรื่อยๆเนาะเป็นบันทึกให้กับช่องของเรานะครับนี่คือที่บอกว่าห้าปีซ้อนเนี่ยคือเราไม่ได้พูดมั่วนะเดี๋ยวเราไปหาที่วางดีๆก่อน เดี๋ยวให้แม่อ้อยเอามานี่ตั้งแต่สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง อ่า ประมาณนี้ ก็เดี๋ยว สองพันยี่สิบสาม ก็จะมาต่อกัน คือทั้งหมดเนี่ยก็วันนี้ผมนะครับปานพก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกคนจริงจากใจจริงนะครับ ที่ที่ไว้ใจเลือกใช้ Pognae นะครับ ในการที่เป็นตัวช่วยแหละ ในการเลี้ยงลูกของเรา แต่สำหรับผมเองเนี่ยเนื่องด้วยแรงบันดาลใจของผมเนี่ยก็ได้มาจากลูกๆ แล้วก็ครอบครัว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็สู้ไม่ถอยครับ แต่ในระหว่างทางมันก็เป็นเรื่องที่มีอะไรเก็บเกี่ยวระหว่างทางเยอะนะครับ เราก็เราก็พลิกเกมกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราก็รู้สึกว่าแบบ เออ เฮ้ย สิ่งที่เราทุ่มเทอดทนมันมากกว่าแรงบันดาลใจนะ แล้วก็เป้ Pognae เนี่ยไม่ใช่แค่เป้อุ้มเด็กครับ แต่มันคือความสุขที่ได้ใช้เวลาอยู่กับลูกนะครับ two three one two three one two three สามสองหนึ่งเปเป้ โอเค มาแล้วมาแล้วเอาปันปันย่อเลย ย่อเลย ย่อให้อยู่ในกล้องเลย ลงมาลงมาลงมา
เห็นเห็นไหมเห็นรางวัลไหม
อ่าไม่เห็นครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยว insert เอาเดี๋ยว insert เอาโอเค ทุกคนบ๊ายบาย เออทุกคนบ๊ายบายก่อนทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายว้าว ว้าวโอ้มีความปั่นป่วน มีความปั่นป่วน โอ้มีความปั่นป่วนอ่ะปล่อยก่อนปล่อยก่อนโอ้ ไอ้เครียดไอ้เครียดปิดประตูปิดประตูปิดประตู โอเคก็นะครับ นี่คือความสุขที่แท้จริงแล้วคือความหมายของชีวิต ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่ทุกคนนะครับ รู้ว่าเลี้ยงลูกเหนื่อย แต่คุ้มครับและมีความสุขจริง ๆ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากสับตะไคร้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย โอ้สนุกนะคะ
โอเคครับ
เออ